เอฟ ซี นะคะกำลังจะออกไปบ้านสวนนะคะ <laughs> กำลังจะออกไปบ้านสวนไปมืดเลยเนาะ ก็ ลูกเขาอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะเมื่อเช้านะคะ คุณปู่ไปปลูกต้นไม้อยู่ <coughs> ไปปลูกอะไรนะโบคาโดหรือเปล่านะคะ นี่นะคะเนาะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการ ติดตามนะจ๊ะที่มาดูนะคะคลิปนะคะเนาะ หลายคนก็จะถามแม่ทอมว่าทำไมไม่ไปไม่จะไปหาลุงอยู่ไหมนะคะไปค่ะตอนนี้ยังไม่ได้จ่ายตังค่าซ่อมรถนะคะ แปดพัน สาธุนะคะ <laughs> สบายสารกลางบ้านนะคะเนาะ จ่ายไปหมื่นแล้วนะคะเหลือแปดพัน หมื่นแปดนะคะ <laughs> มันก็ต้องได้ใช้ตังค์เนาะแล้วจะได้ไปจ่ายค่าเช่าบ้านอีกนะ ที่เช่าไม่ได้ยกเลิกเพราะเราไม่ได้ไปขนของนะคะ รถก็โอ้โหนะกว่าจะได้ซ่อมนานเลยเนาะ มัน ก็บอกซ่อมให้มันดีๆนั่นแหละนะคะ นานเกินมันจอดทิ้งไว้นานอะไรก็เนาะ เราก็พยายามที่จะทำให้ดีที่สุดนั่นแหละนะ แอนหอมอ่ะ ถ้าซ่อมรอบนี้ถ้าเราไม่ไปไปมามาบ่อยเกินนะคะมันก็คงไม่ <laughs> ไม่ต้องอันนี้เยอะเพราะว่ามันซ่อมรอบแรกมันไม่ดีเนาะค่ะเพราะว่าก็มาใช้ไปไหนมันสะดวกมันประหยัดนะคะประหยัดเงินเรานะคะเมื่อสมัยก่อน รถมันทำงานเนาะ ก็ไปขยายงานนะคะกิฟฟรี ถ้าไม่มีรถถ้าใช้รถน้ำมันแบบนี้ไปไม่ได้เลยนะคะ ออกทุกวันสมัยก่อนนะคะเนาะ เดี๋ยวอะไรก็คง ถ้าหมดโคหมดอะไรไปเนาะ เศรษฐกิจเป็นอย่างนี้มันก็ลำบากนะเงินเงินทองทองเนาะมันก็ไม่ไม่โอเคหมดเลยเนาะยังดีนะยังมีทีมงานที่ทำงาน work นะคะทีมเวิร์กนะคะ ก็เป็นมรดกจริงๆนะคะเนาะ มรดกถึงลูกถึงหลานนะคะ เราซื้อกินซื้อใช้นะคะ ลูกเขาซื้อกินซื้อใช้ตลอดนะคะลูกชาย อ้าวปาเจโร่ก็ยังอยู่ ปาเจโร่อยู่ อ้าว อันนั้นก็อยู่นี่ อ๋อ จอดไว้เนี่ย บีเอ็มก็อยู่ แต่รถตู้ไป ปาเจโร่ บีเอ็ม รถตู้ สละรอบนี้ไม่ค่อยอร่อยค่ะ ลูกสละไม่ค่อยอร่อย อ้าวแต่ประตูเปิดไว้ มีอะไรมาส่งหรือเปล่า มีอะไรมาส่งหรือเปล่า ดูรถดูล้อนะ มาถึงบ้านสวนแล้วนะคะ เดี๋ยว ถามลูกลูกมาหรือเปล่า ไฟตรงนี้ปิด นี่นะคะมาถึงแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ขอลงเท่านี้